สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวไบรท์ทีวีประจำจังหวัดระยอง คุณสมนึกกรมพักได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการรถบรรทุกสิบล้อและแบคโฮที่เข้ามาขุดปรับถมพื้นที่ก่อสร้างการนิคมอุตสาหกรรมหลักชัยเมืองยางหมู่สองตำบลสำนักทองอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ว่าได้ย้ายหนีออกนอกพื้นที่ก่อสร้างอย่างรวดเร็วตั้งแต่คืนวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังทราบข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบก.ปทส.สอบสวนกลางลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการขออนุญาตปรับพื้นดินและเคลื่อนย้ายดินตามพรบขุดดินถมดินและพรบโรงงานประเภทสามหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามากลุ่มบุคคลที่นำเครื่องจักรมาปรับได้ไหวตัวทันจึงหยุดการปรับพื้นที่แล้วนำรถมารวมกันเพื่อให้รู้ว่าไม่มีการทำงานเกิดขึ้น โดยเจ้าหน้าที่หน่วยงานดังกล่าวเข้าไปขอดูใบอนุญาตการถมดินเบื้องต้นยังไม่พบว่านำมาแสดงให้เจ้าหน้าที่ดูเจ้าหน้าที่จึงสั่งให้ผู้รับเหมาปรับพื้นดินไปแล้วส่วนหนึ่ง หยุดการปรับพื้นดินไว้เพื่อรอใบอนุญาตให้ถูกต้องทำให้กลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุกและรถแบคโฮรวมกันไม่น้อยกว่าร้อยคันต่างขนย้ายเครื่องจักรออกจากพื้นที่ในคืนวันดังกล่าวไปอย่างรวดเร็วเกรงว่าจะถูกจับกุมทำให้พื้นที่ที่จะมีการปรับสร้างโรงงานอุตสาหกรรมในเขตนิคมไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ไร่ต้องชะงักทันที ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลสำนักทองท่านหนึ่งเปิดเผยว่าพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมหลักชัยเมืองยางกำลังมีการปรับพื้นที่เพื่อดำเนินการก่อสร้างประมาณห้าร้อยไร่ได้ส่งตัวแทนที่ได้รับมอบอำนาจมายื่นเรื่องขออนุญาตปรับย้ายดินในบริเวณพื้นที่เรียบร้อยแล้วได้ลงนามอนุมัติไว้เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้มอบเอกสารให้กับทางการนิคมเนื่องจากการลงนามอนุมัติต้องให้เจ้าหน้าที่กองช่างเข้าไปตรวจสอบถ่ายภาพจากพื้นที่เดิมมาประกอบกับพื้นที่ใหม่ที่ไม่ขัดต่อข้อกฎหมายเท่ากับพื้นที่ดังกล่าวนั้นยังไม่สมบูรณ์เรื่องใบอนุญาต ส่วนกรณีที่รถบรรทุกแบ็คโฮจำนวนมากออกนอกพื้นที่ไปหมดเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานกลางจากกรุงเทพเข้ามาและขอดูใบอนุญาตปรับย้ายดินแต่ทางเจ้าของพื้นที่ไม่มีให้ดูเพราะทางอบต.ยังไม่ได้มอบใบอนุญาตให้จนกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพื้นที่เสียก่อน เจ้าของรถคนขับเกรงจะมีความผิดถูกยึดรถจึงได้ขนย้ายออกนอกพื้นที่จนหมด ก่อนหน้านี้ได้มีประชาชนในพื้นที่จำนวนมากได้ร้องเรียนว่าทางการนิคมได้ถมดินสูงกว่าถนนดั้งเดิมจำนวนมากและปิดกั้นเส้นทางน้ำธรรมชาติที่ไหลลงจากภูเขาถ้าในอนาคตมีฝนตกลงมาจะก่อให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ทำการเกษตรของประชาชน แหล่งอุ้มน้ำธรรมชาติจะถูกเปลี่ยนแปลงจึงขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด